รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะมิ้นดาวกระจาย เจอกันในวันศุกร์สุดท้ายของปี 2555 ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาวงการบันเทิงของเรามีข่าวเกิดขึ้นมากมายทั้งเรื่องร้ายเรื่องดี บางข่าวก็ทำให้เรารู้สึกช็อกรู้สึกเซอร์ไพรส์ดาวกระจายก็เลยไปถามคนดังค่ะ ว่าในรอบ1ปีที่ผ่านมามีข่าวอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่สุด
ปีนี้ก็คงจะเน้นเป็นข่าวการแต่งงานมั้งคะที่เป็นเรื่องดีๆของคนในวงการเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
แล้วส่วนมากแบบมีเซอร์ไพรส์กับข่าวตัวเองบ้าง อย่างเช่นเรื่องพี่หมวดหมีเนี่ยเซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์
โอเคนี่ไงตอบแล้วไม่ต้องตอบแล้ว
น่าจะเป็นข่าวของพี่โอปอกับหมอโอ๊ค
พอเขาประกาศเปิดตัวโป้งออกมา อ้าว ก็แบบเหมือนตกใจเหมือนกันแบบ เขาแบบเนียนมากอะครับ
คือน่าจะเป็นเรื่องของพี่ตั๊กมายุราค่ะกับรายการชิงร้อยชิงล้าน ตอนนี้พี่ตั๊กไม่อยู่แล้วก็เหมือนเซอร์ไพรส์นิดหน่อยค่ะ
ปีนี้นะคะเอ๊ก็เซอร์ไพรส์กับข่าวพี่แป้งกับผู้กองต้อมมากที่สุด พี่แป้งเขาก็เก็บเงียบมาตลอดเลยจนกระทั่งแบบเฮ้ยพี่แป้งจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกเซอร์ไพรส์กับข่าวนี้มากที่สุด
ข่าวเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วคะ ข่าวที่โดนกับตัวเองใช่ไหม
ข่าวอะไรคะข่าวอะไรคะเนี่ย
ข่าวมือที่3ค่ะ
โอปอประกาศคบกับหมอโอ๊คเฮ้ยช็อกมากเลยอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ระแคะระคายมาก่อนล่วงหน้าเลยคือเป็นข่าวที่ช็อกจริงๆอะไรเงี้ยไม่คิดว่า2คนนี้จะมา featuring กันได้
น้องโอปอกับหมอโอ๊คไม่น่าเชื่อว่าแบบเขาจะมาเป็นแฟนกันได้ตอนแรกพี่ไม่เชื่อนะแล้วโอปอประกาศว่าเนี่ยคบกับหมอโอ๊ค เท่านั้นแหละกุรีว่าโรงเนี่ยตะลึง
สรุปข่าวที่คนบันเทิงรู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่สุดแห่งปีก็คือข่าวโอปอคบกับหมอโอ๊คนั่นเองเชื่อว่าหลายคนก็คงช็อกเอ้ยคงเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
มีข่าวไหนเซอร์ไพรส์ตรงกับใจคุณผู้ชมบ้างคะส่วนช่วงหน้ามียังมีอันดับข่าวแซ่บแห่งปีมากระจาย